เฮ้ยฆาตกรทำอะไรอ่ะฆาตกรทำไมฆาตกรบั๊กอยู่ตรงเนี้ยอ้าวฆาตกร อ้าวฆาตกรบั๊ก อ้าวเฮ้ยฆาตกร โอ้โห อุ้ย อืมทำอะไรอยู่ตรงเนี้ยฆาตกร เอาเดินมาตรงนี้ฆ่าได้ไหมไม่ได้ โอ้โหฆาตกร สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Among Us อีกแล้วนะครับ โอเคก็วันนี้เราก็จะมาเล่นในโหมด Hide and Seek เหมือนเดิมที่เราเคยเล่นกันอยู่ทุกทีนะครับ โอเคมา เออไม่ได้เป็น โอ้โหมีคนมีคนลีฟเยอะมากเลย โอ้โหมันเป็นแบบนี้เหรอโอ้โหการมองเห็นมันช่างจะน้อยเหลือเกินโอเค quest แบบ common ซึ่งเราก็ต้องรีบทำ โอเค เราจะต้องดูโอ้โหฆาตกรเริ่มมาก็คือแบบ นั่นฟ้าสีฟ้าขึ้น มีคนตาย เราต้องไปตรงไหนอะ ห้องห้องไฟ โอ้ยกลับมาก่อน ไม่อยู่ใช่ไหมไม่อยู่ไม่อยู่เลยไม่อยู่เลยขึ้นไปข้างบนได้ไหม โอเคไม่อยู่ไม่อยู่ ไหนลงมาดิไม่มี quest ด้วย ไม่อยู่เลยใช่ไม่อยู่เลย เออเกือบ เกือบแล้วเกือบแล้ว เฮ้ยมันเหลือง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 โอเคแสดงว่าฆาตกรอยู่ไม่ได้อยู่ตรงนี้โอ้โห quest ปรับอืม เสร็จแล้วเราก็ต้องลงไป อู้ฆาตกรโอ้โห มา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 ทำ quest ก่อน โอ้ฆาตกร อุ้ยนิดเดียว โอ้ โอ้สีฟ้าขึ้น เหลืองแล้ว อย่าบอกนะว่าโอเคมามายังไม่มาแต่มันขึ้นสีเหลือง แต่มันยังไม่ขึ้นแดง โอเค อยู่ข้างล่างหรือเปล่าน่ะ ใช่ไหม โอเค โอ้มันมีคนตายอีกแล้ว ฆาตกรอย่างโหด ฆาตกรอยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ไหมไม่อยู่เนาะไม่อยู่ว้าเออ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  แล้วเราหนีอะไรของเราเนี่ย โธ่เอ้ยฆาตกร เราต้องมาดูฆาตกรฆาตกรเขากำลังไล่คนอยู่โอ้โหคนอยู่ตรงนั้นอะ คนอะอยู่ตรงนั้น เออ แบบ อืม คือทำไมเราต้องตายทุกตาด้วย โอเคเวลาจะหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ ฆาตกรก็ยังคงไล่ล่าอยู่ ฆาตกรโอเคยังไม่ต้องยังไม่ต้องเจอคนหรอกไหนดูซิว่ามีใครอีกโอเคมีคนนึงดูกล้องวงจรปิดคนนึงโอ้โหอยู่บนท่ออีกคนนึงก็โอเคสองคนอ้าวแล้วชนะเลยเหรอ เย้ โอเคไปอีกตาหนึ่งตาต่อไป ฮะ คนเดิมเหรอ อ้าว คนนี้อาจจะเป็นหัวโค้ดจากนั้นเขาก็เลือกให้ตัวเองเป็น อย่างนี้ก็ได้เหรอเนี่ย โอเคมาอีกตาหนึ่งเราก็จะ เราก็จะไม่ไม่ไม่ทำอะไรตรงนี้แหละ เราจะไม่ไม่อยู่เซิร์ฟนี้แล้วกัน เออเริ่มมาก็สีฟ้าเลย เราต้องทำ quest ก่อนอย่าเพิ่งโดนค่ะ สีสีเหลืองอย่าเพิ่งแดงอย่าเพิ่งแดงเรายืนนิ่งๆก่อน นิ่งๆปล่อยให้สัญญาณค่อยๆลดลงไป เอ้ยไปแล้ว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 ว้ายโอ้โหแดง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 มุดอ้าวเฮ้ยทำไมไม่ทันอ่ะ อ้าวแล้วก็มุดแล้วโอ้โหยังมีลูกศรอยู่เลยทำไมต้องตายตั้งแต่เตอเออเริ่มเกม What โอ้โห อุตส่าห์มุดท่อแล้วอะ อะไรเนี่ยฆาตกร เออ รอบนี้คือตายแบบตายโง่มาก ไหน แล้วตอนนี้คนน่าจะเหลือเยอะอยู่ ไปกลับไปที่ฆาตกรโอ้มีคนจูฆาตกร เออวงวงเวียนตรงนี้ก็จูฆาตกรสถานที่จู ชิ้นดีอยู่นะ เออ โอเค ฆาตกรก็กำลังขึ้นไปโอเคไม่เจอใครเจอแต่ผี โอเคฆาตกรตอนนี้ก็ โอเคมีคนลงไปแล้ว เหมือนว่าคนนี้เขาจะเป็นหัวห้องแล้วเขาเลือกตัวเองเป็นอะ โธ่ เออ ไปโอ้ยมีคนมุดท่อ อยากเป็นฆาตกรอยู่นะแต่ว่าก็เคยเป็นอยู่แค่ครั้งเดียวอะ เอาคนนี้ทำอะไรนะ เอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึง อ่ะ เกิดอะไรขึ้น โอ้มีคนยืนอยู่ตรงนั้นอะมุดเออ เกือบไม่ทัน โอเคเวลาตอนนี้ก็ ใช่จะหมดแล้ว ฆาตกรก็ตามหาอยู่เนี่ยแหละ นั่นนะคนอยู่ตรงนั้นนะโอ้ย ทันไหม ทันไหมเออ โอ้ยมีคนนึงอยู่ตรงนั้นมีคนนึงอยู่ตรงนั้นโอเคยังทันอยู่ได้อยู่แหละ ฆาตกร โอเคโอเคชนะแล้วแหละเหลือคนอีกตั้งเยอะศูนย์ โอเคเย่ ไปเราต้องเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วตอนนี้เพราะเขาจะให้เขาเป็นคนเดียว ซึ่งมันก็ไม่น่าได้นะ โอเค โอ้ ไม่ได้เป็นอีกแล้ว นี่อุตส่าห์เปลี่ยนเซิร์ฟแล้วนะเนี่ย ได้เป็นสักทีเธอ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่เขาเป็นเขาเขาสร้างเซิร์ฟ แล้วจากนั้นเขาก็นั่นแหละ เริ่มมาก็ แดงเลยเนาะ เริ่มมาก็แดงเลย โอเคเราต้องดูก่อนว่าตรงนี้เรามี quest อะไรไหมโอเคไม่มี ไหนเรามีตรงไหนบ้าง โอเคเรามีห้อง โอ ทู แล้วก็มีห้องข้างล่าง ห้องนี้ โอเค จะต้องไปเปิดเกาะ โอเค quest รถอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครเนาะโอเคทำ quest ตรงนี้ดึงลงอื้อ โอเค quest เราจะหมดแล้วแหละโอ้ ไปลงไป ข้างล่างแล้วเราก็ดึงขยะ ฆาตกรคือแบบฆ่ารัวๆไหนดู quest ห้องห้องสุดท้ายแล้วเป็นห้องเฮียนที่แบบคนตายเออไปแล้วเร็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 วโอ้โหมีคนตาย ซ่อนซ่อนตรงนี้แหละ ไม่ตามมาใช่ไหม ไม่ตามมาน้อง โอ้ยตกใจหมดเพื่อน ไม่แต่ไหนๆสัญญาณมันก็ไม่ขึ้นนะนะ เขายังอยู่ไหม เอ๊ะสัญญาณสัญญาณอยู่ เฮ้ไม่อยู่ทำ quest อือ โอ้ต้องไป upper engine อยากมุดท่อไปอ่ะเอิญมันก็ได้อยู่นะแต่ว่ามันเปลือง อยากมุดอยู่นะแต่มันเปลือง มันเปลืองการมุดท่อมาก แทนที่จะเอาไปจุกหลบฆาตกร จุกฆาตกรในท่อ ยังยังยังนะโอ้โห สองศพ ที่จุกขั้นสุดยอดเอาฆาตกรอ่ะ โอเคฆาตกรหายไปแล้ว ตรงนี้แหละ ซ่อนตรงนี้แหละ ที่ซ่อนชั้นดีเลย ซ่อนตรงนี้แหละ ศูนย์อือ ห้าสิบวิ มีเวลาอยู่ห้าสิบวิ โอเค อยู่นิ่งๆไปตรงนี้จนกว่าขีดที่ประจรจะขึ้นโอ้มันกระพริบอีกแล้วตอนนี้เหลืออีกเอ้ยตอนนี้เหลืออยู่หกคนยังไงก็รอดแหละ เอาดีเพื่อน อืม อุ้ยเหลืองเหลืองแดงแดงแดงไปแล้วโอเค โอเคอยู่ตรงนี้ ยังไม่ต้องไปไหน โอเค สามสองหนึ่งเย้ โอเคชนะอีกแล้วโอเคไป อีกสักตาหนึ่งครับ โอเค เออไม่ได้เป็นแล้วโอ้ตาสุดท้าย ซึ่งตอนนี้ผมก็โดนแย่งสีนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องเป็นสีขาว อย่างนี้ เรามี storage มี cafeteria มี navigation โอเค เร็วไป โอเค เฮ้ยก่อนอ่ะเอ้า อะไรอ่ะ เดินไม่ลงเหรอ แล้วก็คือโดนเลย ว้า ตาสุดท้ายปิดฉากด้วยการตายตั้งแต่เริ่ม ทีนี้ก็ได้แต่นั่งนั่งลุ้นอย่างเดียวแหละ quest ก็คงไม่ได้ทำอะไรละ ไป โอ้โห ตรงนี้คนคนชุลมุนมาก ตรงเนี้ยอุ้ยระวังนี่โอ้คนคนนั้นหนีไปแล้ว อ้าว อ้าวเฮ้ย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 เขาทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฆาตกรทำอะไรอ่ะ เฮ้ยฆาตกรทำอะไรอ่ะฆาตกรทำไมฆาตกรบั๊กอยู่ตรงเนี้ย อ้าวฆาตกร อ้าวฆาตกรบั๊ก อ้าวเฮ้ยฆาตกร โอ้โห อุ้ย อืมทำอะไรอยู่ตรงเนี้ยฆาตกร เอาเดินมาตรงนี้ฆ่าได้ไหม ไม่ได้ โอ้โหฆาตกร ปัดโถเอ้ยฆาตกร ฆาตกรดูเซ็งมากๆเลยนะ บั๊กแล้วก็เดินไปไหนไม่ได้ด้วย เนี่ยเดินออกจากตรงนี้ไม่ได้ <laughs> ฆาตกรแล้วคนก็คือยืนมุงแบบ โอ้โห ฆาตกรน่าสงสารมาก เดินออกไปไม่ได้ เออ ไม่รู้ไปทำท่าไหนให้มันติดค้างอยู่อย่างนี้ โอ้โหเกม บั๊กขั้นสุดยอด บั๊กแบบโอ้ต้องบูทใหม่อย่างเงี้ยแหละ ฆาตกรบั๊กอะไร โอ้โหตอนแรกก็นึกว่ามันมันแค่เข้าไปแล้วจะออกมาได้แต่นี่คือ โอ้โห ออกมาก็ไม่ได้ ฆาตกรทีนี้ฆาตกรฆาตกรจะทำยังไงอะ ฆาตกรหลุดเลย <laughs> ทำอะไรไม่ได้โต โอ้โหฆาตกร น่าสงสารมาก โอเคก็วันนี้เป็นยังไงบ้างครับสนุกไหมครับถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเออเปลี่ยนเป็นสีนี้ก็ได้ ไปแล้วเย้ โอ้ฆาตกรเนาะ